สวัสดีครับ เราเดินทางมาถึงลัคนาสุดท้าย ลัคนามังกรเหมือนเดิมนะถ้าเจอมังกรก็คือลัคนาสุดท้ายนะครับ วันนี้ล่อไป เจ็ดลัคนานะครับผมวันนั้นก็พยายามทำคลิปให้คุณได้ดูเร็วที่สุดนะครับผมว่างานผมเยอะอยู่นะครับ มีเวลาว่างผมเลยทำให้ วันนี้ก็เลยอ่ะสิบ สิบเจ็ดพฤศจิกายนจนถึงประมาณสิบหกธันวาลัคนาราศีมังกร หรือ Sobek นะครับ ตัว Sobek เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเทพแห่งธรรมชาติ เทพแห่ง ผู้คุ้มครองธรรมชาติ เป็นความมีความป่าเถื่อน มีความเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ ซื่อสัตย์ต่อสัญชาตญาณของตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นเทพแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์นะครับ หรือเทพแห่งการทำลายล้าง พร้อมกับการสร้างไปด้วยกันนะบางทีเทพของ เอ่ออียิปต์อ่ะมันจะแตกต่างจากไอของโรมันใช่ไหมกรีกโรมันเขาจะเป็นแบบเหมือนกับมีอารีนาอ่าอาเทนาเนาะมีซูสนะมีซูสก็ซูส ซูสก็เปรียบเหมือน อะไรอ่ะ เทพเจ้าองค์สูงสุดใช่ไหมเทพเจ้าแห่งสายฟ้าใช่ไหมครับก็ซูสก็น่าจะเปลี่ยนเหมือนกับ โอซิริสนะครับเป็นพระเอกอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นโฮลุสก็ได้นะแล้วก็ เขาก็จะมีพวกอาเทนามีพวกแบบ โอ้ พวก ไออาเรียอาเรียอาเรียสนะครับผมพวกเทพแห่งสงครามนะมีอะไรกัน โอ้เยอะแยะมากมายเทพของทางโรมันใช่ไหมครับแล้วก็ มีสัตว์ประหลาดเยอะแยะ <laughs> ด้วยนะครับเทพของทางโรมัน เอ่ออะไรอ่ะ ตอนนี้ก็จำไม่ได้ละเนาะ ไล่ไปตามดาวอ่ะเออนะดาวพุธก็เป็นเทพแห่งการสื่อสารใช่ไหมครับดาวพฤหัสก็เป็นซูสดาวศุกร์ก็เป็นวีนัสดาวเสาร์ก็เป็นไอแซเทิร์นนะอ่าดาวราหูมีไหมดาวอาทิตย์ก็มีเทพพวก เอ่ออพอลโลอ่าอย่างเงี้ยนะเทพแห่งพระจันทร์ก็ อาอาเทนาอ่าเทพนักล่าพระจันทร์นะครับโอ้นะครับนั่นก็คือเป็นเทพตามดวงดาวส่วนของทาง อียิปต์เองเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มาตามดวงดาวอาจจะแบบเป็นเรื่องของความตายนะครับผมก็เลยเอา Sobek มาอยู่ลัคนามังกรซะนะครับเพราะว่าเขาก็ดูยิ่งใหญ่ดูแบบว่าเป็นสัญชาตญาณเหมือนกับพวก สม็อกอะไรเงี้ยในมังกรเนี่ยนะแล้วก็เขาก็เป็นเหมือนกับ ป่าเถื่อนใช่ป่ะเออนะแล้วก็อยู่อยู่ในลุ่มน้ำอ่าประมาณนั้นนะครับ Sobek ก็ เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำไนล์แล้วก็เรื่องของการคุ้มครอง แล้วก็การทำลายไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ด้านราศีที่ราศีสุดท้ายละกูพูดมั่วซั่วละคือพูดทั้งวันพูดเรื่องเดิมๆพูดดาวเดิมๆแต่ว่าพูดด้วยเขาเรียกว่าอะไรสัญชาตญาณของตัวเองเนาะไม่ได้มีสคริปต์อะไรก็พูดไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันอยู่ในหัวหมดละนะครับอาแบ่งดาวออกมาทั้งหมดเป็นสี่เฟสด้วยกันนะครับผมก็อาทิตย์ย้ายศุกร์ย้ายอังคารย้ายแล้วก็พุธย้ายไล่ตามวันตรงนี้เลยนะผมจะไม่บอกเรื่องวันเนาะเพราะว่าคุณก็จะเห็นตรงเนี้ยสิบเจ็ดพฤศจิกาจนถึงมาสิบหกธันวาแล้วก็มายี่สิบแปดจนถึงยี่สิบสองธันวาแล้วก็มาเป็นวันที่หกมีดาวย้ายคือดาวอังคารไปจนถึงสิบห้ามกราเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นวันที่เจ็ดก็มีดาวพุธย้ายนะครับเป็นดาวเล็กๆทั้งนั้นยังไม่มีดาวใหญ่เพราะดาวใหญ่ย้ายไปแล้วแล้วก็มีสองดวงที่วิปริตนะครับซึ่งจะรอวันที่ยี่สิบสามธันวาย้ายกลับไปอยู่ในช่องนี้นั่นเองนะครับคนลัคนามังกรครับผมดาวอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรื่องของลาภะลาภผลอาทิตย์มีความมีเกียรติความรับผิดชอบเรื่องของการงานว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับงาน มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้ไหม คำตอบก็ต้องไปดูหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนเดิมใช่ไหมซึ่งหนึ่งห้าเจ็ดมันไม่ได้เข้าหากันนะครับมันอาจจะมีห้ามีหนึ่งแต่ถ้า คนลัคนามังกรมีเจ็ดอยู่ตามช่องพวกนี้ นะครับมีเจ็ดที่อยู่ตามช่องของลัคนาคุณเองก็คือดวงเกิดอะดวงเกิดของคุณมีเจ็ดอยู่แถวเนี้ย คุณมีหนึ่งห้าเจ็ดนะ คุณมีศักดินานะครับเพราะนั้นคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงงานได้ของคนอื่นผมบอกว่าเปลี่ยนแปลงงานไม่ค่อยได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในเรือนของลาภะนะเพราะนั้นการทำนายมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมเออบางคนอยู่ในเรือนวินาศก็เสียงานบางคนบอกว่าเอ้ยอยากจะเปลี่ยนแปลงงานแต่คุณไม่ได้อยู่ในแบบเนี้ยเออคุณอาจจะแบบว่าคุณเป็นคนราศีสิราศีกันอาทิตย์คุณอยู่เป็นสัจฉะไม่ใช่อยู่ที่ตัวคุณนะหรือคนลัคนาราศีพิจิกเองอาทิตย์ทับลัคนาตัวคุณเองมีงานเข้ามาใช่ป่ะแต่คุณดูซิว่าคุณจะมีตีโกนไหม เออหรือมีแบบนี้ได้ไหมใช่ป่ะ ก็เป็นไปได้ว่าคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงงานได้แต่อย่างที่ผมบอกเนาะว่าปลายปีเขารอโบนัสอยู่ก็อย่าไปเปลี่ยนเลย <laughs> แต่ปัจจุบันจะมีโบนัสกันหรือเปล่าไม่ออกก็ดีแล้วใช่ป่ะเออเนาะสมัยก่อนเนาะเราทำงานแต่ละคนแบบว่าโอ้ยแบบโบนัสบริษัทรถเท่าไหร่บริษัทยาเท่าไหร่บริษัทธนาคารเท่าไหร่บริษัทพวกทำการเงินมีโบนัสเท่าไหร่ปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ทำงานประจำนะผมก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาแบบว่ามันจะมี โบนัสกันหรือเปล่าก็ยังมีอยู่นะก็ยังมีอยู่อาจจะได้น้อยลงนะบริษัทเพื่อนผมเนี่ยเขาก็ยังได้สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเนาะเออ สองอะไรไม่รู้สองเดือนสามเดือนหรืออ่าสองเดือนสามเดือนโบนัสนะไม่ใช่สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์ย้ายอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลก็มีเกณฑ์จะมีโชคลาภในเรื่องของการงานการเปลี่ยนแปลงงานได้ถ้าเรามีเจ็ดอยู่ตามช่องพวกนี้มันก็จะแปลเป็นหนึ่งห้าเจ็ดนะครับเพราะมันจะโยกเข้าหา ห้าที่อยู่ในเรือนปัตตนิได้นะครับสมมติคุณมีเจ็ดอยู่ในลัคนาใช่ป่ะคนที่มีเจ็ดอยู่ในลัคนาเงี้ย เออ เขาก็ต้องเป็นคนที่แบบว่าโอ้เกิดประมาณ อะไรอะ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ปีสองพันห้าร้อย เอ่อ พวกที่เกิดปีสองพันห้าร้อย ห้าร้อยศูนย์กว่า สองห้าศูนย์แปดสองห้าศูนย์หกอะไรประมาณเนี้ยพวกเนี้ยดาวเสาร์จะอยู่แถวๆนี้นะครับเขาก็จะมีเกณฑ์ มีเกณฑ์ป่านนี้อายุเท่าไหร่แล้ววะ หกสิบแล้วใช่ป่ะมีเกณฑ์ที่จะเกษียณแล้วนะแต่ยังไม่ได้เกษียณเพราะว่าเขาจะต่อเกษียณเข้าไปเป็นหกสิบห้านะครับประมาณนั้นอาทิตย์นะย้ายอยู่ในเรื่องของลาภะได้ลาภในเรื่องของการงานดูดาวเสาร์แล้วก็ดูดาวพฤหัสว่ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานไหมนะครับดาวอังคารอยู่ในเรือนของลาภผลก็คือเหมือนกันความกล้าความขยันนำมาซึ่งลาภผลอาทิตย์ความเป็นมีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้เกียรติได้ศักดิ์ศรีได้กล่องอ่าได้รางวัลอังคารได้การเดินทางท่องเที่ยวนะอังคารอยู่ลาภะเที่ยว สนุกจังตังไม่ต้องเสียอืมนะครับเป็นพวกที่ไปไหนมาไหนแล้วมีคนจ่ายให้นะครับหนึ่งสามตกอยู่ในลาภะบางทีมีลาภผลเข้ามาอาจเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะครับบางทีมันได้ลาภมาพร้อมกับความขัดแย้งไงอะไรประมาณนี้นะครับก็ค่อยๆแก้กันไปหรือเราอยากจะได้ลาภเราต้องอังคารไปอาทิตย์ก็คือเดินทางไปหาความรับผิดชอบเรื่องการงานเนาะก็หรือเดินทางไปหาความมีเกียรติก็จะได้ลาภนั่นเองเพราะฉะนั้นการจะได้ลาภอาจจะต้องกล้าและขยันถึงจะได้มานะครับประมาณนี้นะแต่ถือว่าดาวหนึ่งดาวสามดีดาวเกตอยู่ในเรื่องของปันพันธุใช่ไหมก็เป็นเรื่องของบ้านการช่วยเหลือคนในบ้านการที่คนในบ้านช่วยเหลือเราหรือมีเกณฑ์ที่จะอยากจะไปทำบุญไปไหว้พระนะครับประมาณนี้ถือว่าเกตไม่เสียหายอะไรตอนนี้เกตอยู่ในระหว่างที่เจ็ดไล่กลับไประหว่างที่สี่นะครับเพราะนั้นเป็นค้นขวายหาอะไรค้นขวายหางานการกระทำค้นขวายหาไอเดียสร้างสรรค์ค้นขวายหาไม่ขวนขวายหาหรอก ไม่มีความรู้ไม่มีความคิดไม่มีความมีไหวพริบไม่อยากทำอะไรไม่อยากขวนขวายหาอะไรหรือพันธุมรณะก็ต้องระวังคนที่บ้านป่วย แล้วก็มาเป็นพันธุปัตตนิก็ขวนขวายหาคู่ครองหุ้นส่วนอ่าประมาณนี้ก็ถือว่าดาวเกตดีนะครับดาวตัวต่อไปคือดาวศุกร์ย้ายศุกร์จากที่อยู่กัมมะสวยและรวยมากเป็นการกระทำย้ายเข้ามาเป็นศุกร์ประนะ ในลาภะลาภผล นี้พอมาเทียบกันศุกร์เกษตรบดีกัมมะย่อมดีกว่าศุกร์ประในลาภะนะครับ ถือว่าถือว่าอาจจะแบบไม่ดีเท่าเดือนที่ผ่านมา แต่ก็ยังถือว่าดี นี้อย่างที่บอกครับศุกร์ปะมันเป็นเรื่องของการทุกข์เรื่องเงินทุกเรื่องความรักสุขภาพไม่แข็งแรงใช่ไหมมันอยู่ในเรือนลาภะเรามันก็ทำให้ เอ่อเกิดอะไรขึ้นดีอ่ะเราก็ทำให้แบบว่าเฮ้ยได้มาแล้วทำไมได้มาแค่นี้วะ มาทำไม ไม่ได้เต็มอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันอ่ะเอออะไรเงี้ยเวลาเวลาถูกอะไรเงี้ยก็อันนี่ว่าเนาะ เก้าสิบห้าเหลือเจ็ดสิบห้าสิบอ่าประมาณนั้นนะครับ อันนี้คืออัตราเอ่อค่าโดยสารนะครับเก้าสิบห้า ยี่สิบอะไรนั่นนะนะครับดาวศุกร์เองตกอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลแต่ลาภที่ได้มาเป็นประเนาะลาภที่ได้มาอาจจะทำให้เกิดความทุกข์ได้ความรักเข้ามาแต่ความรักเข้ามาทำให้เกิดความทุกข์เอาไหมอ่ะเราก็ต้อง ดีดออกนะครับแล้วไปต่อในเฟสที่สามนั่นคือดาวอังคารย้ายอังคารย้ายจากลาภะความกล้าความขยันย้ายไปไหนครับย้ายไปวินาศครับจากลาภะย้ายเข้าไปวินาศเพราะนั้นวินาศดาวอังคารก็เลยถือว่าดาวอังคารเสียถ้ามองเป็นเรื่องดีก็แปลว่าอังคารอาจจะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลนะไปต่างประเทศได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติมองแย่ๆเลยนะมันก็คืออาจจะแบบว่าไม่กล้าไม่ขยันนั่นเองเพราะฉะนั้นถือว่าดาวอังคารเสียแล้วก็ดาวอังคารที่อยู่นี้เป็นอุจจาวิราชนั่นคือการที่มีชั้นเชิงชั้นเชิงไปตกวินาศแปลว่าอย่าไปชั้นเชิงมากมายเดี๋ยวจะมีปัญหานะครับหรือว่าเขาเรียกว่าชั้นเชิงมากมายแล้วทำให้เกิดความวินาศขึ้นก็ได้หรือเขาบอกว่าเล่ห์เหลี่ยม เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆเลยเนาะระวังให้ดีแล้วกันเออสมัยนี้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเดียว โลกโซเชียลมันไปไกลละ มันตรวจจับได้นะครับบางทีบางคนแบบว่า คนเล่ห์เหลี่ยมเลยอะเนาะแต่พอถึงเวลาปุ๊บอ้าวตัวเองก็โดนอ่ะอย่างเช่นเรื่องสี่ร้อยล้านเนี่ย สี่ร้อยล้านเนี่ยถามว่าเขาอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมสมมุตินะผมอ่าไม่ได้วิจารณ์ไม่เขาเรียกอะไรอาจจะยกตัวอย่างว่าสมมติกรณีเป็นเล่ห์เหลี่ยม กรณีนี้สี่ร้อยล้านเป็นเล่ห์เหลี่ยมที่แบบว่าเออไปหลอกเงินเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับมันก็กลายเป็นอย่างเงี้ยมันก็คืออังคารที่เป็น เล่ห์เหลี่ยมเหมือนกับผู้ใหญ่ก็คือเพื่อนผู้ใหญ่มาสนับสนุนอังคารพฤหัสเป็นคู่สมพลผู้ใหญ่สนับสนุนสมมติต่อ ต่อเนี่ยสนับสนุนนอใช่ไหมต่อเป็นผู้ชายก็สนับสนุนนออ่ะอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันก็ถือว่า ดีใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยดันมาอยู่ในเรือนของวินาศไง พอมันอยู่ในเรือนของวินาศปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่า ตอนอเนี่ยใช้อังคารที่เป็นอุจจาวิราชมีเลี่ยเล่เหลี่ยมแล้วให้อังคารแล้วก็ให้ต่อที่เป็นพฤหัสเนี่ยคอย support อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าสักวันหนึ่งมันก็เสียหายนะประมาณอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเนี่ยก็ยกตัวอย่างตาม เคสต่างๆนานามานะครับก็ถือว่าไม่ดีครับอังคารอย่าไปเล่นเหลี่ยมอย่าไปอะไรเลยเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวโลกโซเชียลมันก็เร็วรถทัวร์มันก็ รถทัวร์มันก็เยอะอืมนะประมาณนั้นเสร็จแล้ว <laughs> ไปต่อที่ในช่วงที่สี่นะในช่วงที่สี่เองก็คือดาวอะไรย้ายครับดาวพุธย้ายจากที่อยู่ในเรื่องของกรรมะพูดเจรจาเจรจาเพื่อให้ได้ลาภผลมานั่นเองถือว่าดาวพุธดีนะเจรจาเพื่อให้ได้ลาภผลปากดีเป็นสีแก่ปากปากไม่ดีก็เป็นสีแก่ปากเหมือนกันอืม <laughs> อ่ะปากดี พูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากมีสีเออสี่ตกอยู่ในเรือนของลาภะลาภผลเจรจาเพื่อให้ได้ลาภผลอาทิตย์เป็นเรื่องของการงานก็ คำสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องของลาภผลอังคารดาวศุกร์อาจจะแบบเป็นปะก็การทำสัญญาอาจจะแบบเงินอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ได้ตำแหน่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะเงินอาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเงินเดือนแต่ว่าได้ตำแหน่งอาทิตย์ได้พุธมานะครับได้ความสามารถในการพูดในการเจรจาทำสัญญาข้อตกลงก็ถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับเพราะนั้นเราเห็นว่าอืมดาวมันก็ดีหมดอะยกเว้นดาวอังคารที่มันตกอยู่วินาศดวงเดียวนะครับดาวเกตก็ดีพอไปดูดาวใหญ่พฤหัสอยู่ในเรือนของปัตตานีคู่ครองและหุ้นส่วนถือว่าช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นดีแต่หลังจากวันที่ยี่สิบสามธันวาแล้วกลับไปอยู่อริเหมือนเดิมนะครับนวางก็คือนวางที่หนึ่งก็อยู่ในปัตตานีนั้นผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนเรากัลยาณมิตรหรือผู้ใหญ่เก่าๆแก่ๆเข้ามาช่วยเหลือเราเวลาที่เรามีปัญหานะอ่าดาวมฤตยูอยู่ในเรื่องของปุตตะมีบริวารเป็นปุตตะบริวารมีบริวารเยอะแยะมากมายหรือไม่มีเลยแต่นี่มันต้องอยู่อยู่มันต้องอยู่นะครับเขาก็บอกมีเกณฑ์ที่จะแท้งได้นะครับมีเกณฑ์ที่จะแท้งได้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะเพราะว่ามีศูนย์มีเจ็ดมีห้ามันก็ทำตีโกนนวางมันอยู่ตรงเนี้ยนะครับก็มีศูนย์มีเจ็ดมีห้าอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มีแปดด้วยนะมันก็ถ่วงกันไปถ่วงกันมาเพราะนั้นก็สำหรับคนที่ตั้งครรภ์นะก็มีเกณฑ์ที่จะมีการแท้งได้แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ตั้งครรภ์เนาะคุณเองก็จะไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของปุตตะบริวารหรือคุณเองอาจจะชอบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยได้ไหมได้แต่ถือว่ามันได้อยู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรดาวเสาร์ตกอยู่ในเรื่องของกระดุมพระเหนื่อยเรื่องของการงานเหนื่อยเรื่องของการงานแล้ววิ่งก็ไปที่ไหนที่ปุตตะบริวารแสดงว่าเหนื่อยกับบริวารของเราหรือว่าเหนื่อยแล้วได้มาก็ได้นะครับดาวราหูเป็นกระดุมพระนั่นหมายถึงราหูล้วงทรัพย์ล้วงที่ใครครับล้วงที่สหัชชะนะครับเพราะฉะนั้นราหูเป็นราหูล้วงทรัพย์ได้มาซื้อขายไปได้มาเอาไปลงทุนต่อใช่ป่ะเป็นแบบมาไวไปไวทีนี้ไปที่ไหนไปที่สหัชชะก็แปลว่าไปวุ่นวายกับสหัชชะของเราไปนำเสนอเพื่อนของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าดาวใหญ่ไม่เสียหายอะไรเลยเจ็ดแปดศูนย์ห้าดีงามเกตดีงามเสียดาวเดียวอะ ดาวอังคารจบเลย เนาะเพราะฉะนั้นถือว่าดีนะถือว่าดีนะมังกรถือว่างวดนี้ดีนะเพราะดาวไปเข้าลาภะลาภผลไงใช่ไหมครับพูดให้ได้เจรจาให้ได้ทำงานให้ได้นะแต่มาเสียที่อังคารที่มาตกวินาศก็ระวังบริจาคเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับรถเข็นไม้เท้าคนพิการนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะไปดูไพ่กันนะไพ่ได้เป็น Wheel of Fortune นะครับดาวที่เข้าลาภะเนาะมันก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมที่เราทำมาเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วอืมเดือนที่แล้วทำอะไรอาทิตย์เป็นกรรมะมันก็มาเป็นลาภะ ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยประมาณนี้ในเรื่องของการเงินเราบอกว่าการเงินเป็นแปดถ้วยใช่ไหมรอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อดทนเอาไว้เข้าไว้นะครับเพราะฉะนั้นการเงินอาจจะดูมีปัญหาไหมการเงินก็เป็นกรรมะเป็นลาภะก็ดูไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เนาะเออประมาณนั้นนะครับแล้วก็ เรื่องของความรักความรักก็บอกว่าเป็นสี่เหรียญใช่ไหม สี่เหรียญก็แบบเหมือนกับว่า มองลู่ทางทำมาหากินเพราะฉะนั้นความรักก็มองลู่ทางทำมาหา หาทำอ่ะอืม นะแล้วมันอยู่ที่ไหนครับมันอยู่ที่ลาภะด้วยมันก็มีเกณฑ์ที่จะได้เด็กเข้ามาแต่เด็กอย่าลืมนะเด็กมันเป็นปะนะเพราะฉะนั้นสี่เหรียญนี่บอกว่าลู่ทางทำมาหากินก็ หากามก็จะได้กามแล้วอืม ประมาณนั้นนะแต่ได้กามแล้วเดี๋ยวได้อย่างอื่นมาด้วยได้ค่าใช้จ่ายมาด้วยนะครับแล้วก็ เรื่องของสุขภาพนั้นบอกว่าเป็นหนึ่งเหรียญนะถือว่าโอเคสุขภาพของคุณดีงามดีไหมก็น่าจะดีเนาะเพราะว่าดาวไม่เสียนี่นะครับมีดาวอังคารเสียตรงเดียวแต่ว่าสิ่งที่ปรารถนาได้ห้าดาบยังปรารถนาแล้วมีเรื่องทะเลาะวิวาททะเลาะกันหนึ่งสามป่ะที่อยู่ในเรือนลาภะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรารถนายังเป็นห้าดาบก็มีเกณฑ์จะทะเลาะกันมีเกณฑ์ที่จะตีกันในเรื่องของสิ่งที่ปรารถนานะครับโอเคนี่คือลัคนาสุดท้ายครับลัคนาราศีมังกรครับก็ จบเรียบร้อยนะครับเดือนนี้นะครับอาจจะมีดาวย้ายก็เดี๋ยวถ้าว่างก็จะทำให้นะครับก็ฝากติดตามเนาะคลิป เอ ไอ ของผมนะครับอืมจะจบละเจ็ดสิบตอนละ <laughs> นะจะปาไปสองร้อยตอนนะครับขอบคุณครับ